เดี๋ยว
เดี๋ยว เจ้าสิไปย่านเฮ็ดหยังหัวหน้าหยองคอยเฮ็ดทฤษฎีให้เจ้าแล้วเด้
เออรถไหลอีก
นั่นละนั่นละคอย คอยเปลี่ยน เดี๋ยวผมขอถอยก่อนนะถ้าเพื่อนถอยก่อน มันจะไปอยู่ข้างนอกแล้วผมถอยไม่ได้แล้วมันจะแรง
ครับถอยเข้าสุดท้ายก็ได้ครับ
เอายังไงนี่เอาแล้วบอกถอยเลยบอก เอาแล้วบอก ถอยก่อนถอยก่อนมันบอก แต่พลอยชนกไม่หน่วงนะเล่นพลอยชนกเจอหัวหน้าบอยนี่ก็ยังไปไหวอยู่
ของผมแรงอยู่26 frame rate
ผมก็ประมาณนะขอแค่มันไม่เดาพอแล้ว ใครไปก่อนไปเลยก็ได้นะ
ได้ได้ได้งั้นผมไปก่อนเลย
รถ เดี๋ยว
รอ
ผม stream ก่อนนะผมยังไม่ได้
ให้
stream
อ๋อให้ ตักไปก่อนก็ได้ครับ
ให้ตากับหัวหน้าตะวันก็ได้ดีกว่า
ผมขอไปก่อน
เออนั่นแหละนี่กูอยากจะไปก่อนใจ
ขอไปก่อน
ผมปิดท้ายเลยครับ
ให้แค่เดิมๆไปก่อน
ไปเหยียบมาหาผมหน่อยนะ มันห่างกันเกินไปได้เลย พี่บอกเส้นทางผมด้วยนะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
บอกเส้น
เดี๋ยวผมไปใกล้ๆอย่าพึ่งนะแต่ว่าอย่าพึ่งไปนะ
ครับผม เคอรี่ไม่คุ้มค่าเคอรี่ไม่คุ้มค่า
ป้าเขาครับ
เฮ้ย
ตัวลูกตัวลูกเสียดายเสียดายเขาไม่ใส่อันนี้มาให้เนาะ ตัวลูกผมอะ ครอบไฟอะที่ครอบไฟอะ
ขึ้นเขาหาหมด ไป ตำรากันแล้ว
เอา
อ่า
เดี๋ยว
ไปก่อนเลยครับใครก็ได้
ตามไปก่อนเลยครับ
ผม รอก่อนรอก่อน
ครับแม่พระบูสวัสดีครับเอาของไปขายตีข้างหน้าแม่นมือนี้เอาของไปขายครับผมมือนี้
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาแล้วเด้อ เขาไม่มาแล้วครับ
รถไฟดูเพชรข้างหลัง ยาวมาก
เราดูรถไฟแล้ว
รถไฟยาวมาก
โอ้ยาวจริงๆ
โอ้ยาว
ยาวจริงๆ
หลายตู้เลย
ซับเกียร์โหดนะครับพนได้ได้ซับเกียร์โหดให้กันครับ ไปครับไป ไปแล้วบอล
ถึงแยกแล้วไหนครับ
ขึ้น
เลี้ยวซ้ายไปบอกครับเป็นสี่แยก
ตะวันอยู่ไหน
โอ้พี่ปิ้วเลยหวัดดีมาแล้วบ้างโฟหวัดดีครับ
ครับเห็นไหม
อ๋ออยู่ข้างหน้าผมนึกว่าอยู่ข้างหลัง
เห็นผมไหม ผมมาแล้ว
โอ้ ตอนนี้ไฟ
พี่จอดดูรถไฟ ผมก็แซงไปแล้ว
ภายในเนี่ยภายในเนี่ยมันได้ภายในมันมืดตอนนั้นเห็นปะภายในมันมืดครับกระจกฟิล์มมืดเนี่ย
โอ้โหพี่บอลมาไวมาก ใจเย็น
ฝนตกฝนตก ไปครับแปลงผมไปโหลด
ข้างหน้าก็3 ทุ่ม เอากันไม่ลง
ๆ
สามโมงอย่าดันครับ
ไปเร็วแล้วนะ ไปแล้วนะ
3 E 3 E โอ้ติด3 E ครับ
เบรกแล้วพี่เบรกแล้วพี่
โอ้ย เคอรี่เบียดโอ้ย
<laughs> ตัวนี้
พี่โกง เหลี่ยมเหลี่ยมนั่นเราอะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
เหลี่ยมคนนั่นเราอะ
ไม่ได้ผมไม่แซงครับ
สวัสดีครับทีมบาโคดสวัสดีครับพี่ชายโอ้ยทีมบาโคดมาฝนตกค่ำแล้วเนาะบาด มาแต่เดิมโดนมาเทื่อนึง